อ่าอ่าอ่า พร้อมยัง อันนี้เดิมพันสูงนะ เดิมพันกับร่องน้ำ
โอ้
ด้านหลังหอประชุม
ไอ้อัดไปดิ
เดิมพันสูงนะใครจะได้ไประหว่างชายชายชายหญิงหญิงหญิง
อย่าเพิ่งล่วง
ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ไปดูก่อน ไม่ได้ไปนะมา
ได้ลองของ ไปได้ของเนี่ย
อ้าวพร้อมยัง หนึ่งสองสี่พร้อม หนึ่งทำห้า พร้อม พร้อม
ว่ะเยี่ยวเนี้ย
เอ็งไม่เปิดแมสครูมองไม่ครูน้ำมองไม่เห็นนะ
เปิดแมสเลย
ยืนขึ้นคนผู้แข่งผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายยืนขึ้น
ครับครับมีพร้อมกันครับ
อ่ะได้ยังโอเคยัง โอเคครับ โอเคนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์แหกโค้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไม มึงโดน หรือมึงตกกระทะทองแดง
ไปเลยหมดแล้วไอ้เหี้ย
พอมอไซค์ล้มยากเกินไป เฮ้ยร้องเพลงให้ครูฟังมา อะไรนะรถตุ๊กตุ๊กร้องเป็นไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ
ไอ้เหี้ยหลุยหาย
ไอ้เหี้ยเก็บ
ได้ผู้ชนะยัง ได้ยัง
ได้แล้วครับ
หรือจะได้ เอาอีกรอบนึง อ่ะคุณน้าบอกว่าเอาอีกรอบนึง
นี่ ไอ้ไอ้กล้วยมาดิ
พร้อมยังรถตุ๊กตุ๊กร้องเพลงให้ถูกนะถ้าร้องไม่ถูกนี่ไม่ให้ไปนะ อ่ะรถตุ๊กตุ๊กสามสี่
ไอ้เหี้ยกูจะ